เมื่อวานนี้มีข่าวบอกว่าในพื้นที่สวนปาล์มที่จังหวัดตรังอำเภอสิเกา
อืม
เจอศพถูกฆ่าเผานั่งยางถึงสามศพด้วยกัน
ค่ะ
สามศพนี้อยู่ในจุดเดียวกันนะรู้ได้ยังไงอ่ะก็คือยังเห็นเป็นชิ้นส่วนคนอยู่เลยฮะเห็นหัวกะโหลกเห็นอะไรต่างๆเหล่านี้จุดนี้เจอสามร่างหลังจากนั้นขยับห่างไปประมาณสามร้อยเมตรครับ
อาใช่ ค่ะ
เจอเหมือนกับเป็นหลุมที่มีการฝังกลบแล้วมีกิ่งกระถินป่าเนี่ยวางโปะโปะคลุมๆเอาไว้คล้ายๆอำพราง
อ๋อ ค่ะ
พอขุดลงไปขุดลงไปประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะฮะปรากฏว่า เจอเหมือนเศษชิ้นเนื้อคนน่ะที่ถูกเผาแล้วเผาไม่หมดแล้วกลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยมันฟุ้งอึบตีขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้ระหว่างที่ทีมข่าวแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยลงพื้นที่ไปเพื่อตรวจสอบ มันเกิดเหตุการณ์ระทึกขึ้นอีกระหว่างที่กำลังไล่เช็คพื้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนปริศนาดังมาสองนัดด้วยกันฮะยังไม่รู้นะว่าปืนนั้นมาจากไหนใครเป็นคนยิงก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลครับ โอ้โหแล้วพื้นที่ตรงจุดนี้มันเป็นพื้นที่สวนปาล์มมันกว้างใหญ่ไพศาลมากแล้วมันเชื่อมกันกับสวนอื่นๆด้วยอีกต่างหากครับแต่ละสวนก็จะมีคนดูแลมีเจ้าของใช่ไหม ล่าสุดฮะ เมื่อเช้าที่ผ่านมาชุดสืบลงพื้นที่ไปปรากฏคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมเอาบอกอย่างนี้ก่อนนะ
ค่ะ
เจอหลุมปริศนาอีกหนึ่งหลุม
อืม
แต่ยังไม่รู้ว่าหลุมนั้นจะมีร่างคนฝังอยู่หรือไม่อย่างไร
โอ้โฮ
มันเป็นหลุมแปลกๆอยู่ฮะ
ค่ะ
นี่ ตรงวงกลมสีแดงนี่คือล่าสุดที่เจอเมื่อเช้า
อา ๆ ๆ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบ มันดูแปลกๆจะเชื่อมโยงกันหรือไม่กับสี่ศพผมนับสี่ศพแล้วนะ
ค่ะ
เพราะว่าสามศพถูกฆ่าเผานั่งยางอีกศพหนึ่งถูกฆ่าฝังดินแล้วก็เหมือนมีร่องรอยถูกเผาด้วยตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งศพเป็นศพที่ห้าหรือไม่อย่างไรอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
ฝัง อืม
แล้วศพที่พบเป็นศพของใครอ่ะ ถ้าย้อนกลับไปฮะมีลูกชายของโกเชตเขาบอกว่าสงสัยว่าจะเป็นพ่อผมกับลูกน้องพ่อ
อืม
เพราะอะไรพ่อผมเนี่ยได้รับแจ้งมาบอกว่ามีขโมยมาขโมยทลายปาล์มน้ำมันในสวนซึ่งเป็นสวนที่พ่อเขาดูแลอยู่ก็เลยรีบออกมาออกมาจากบ้านที่คลองท่อมกระบี่ช่วงประมาณบ่ายโมงกว่าๆวันก่อนหลังจากนั้น ทำไมพ่อยังไม่กลับเอ๊ะมันแปลกๆนะพี่รุธสังเกตจากอะไรหมาฮะ
อ้าว เหรอ ทำไมอะ?
ปกติเนี่ยโกเชตจะต้องกลับมาบ้านและให้อาหารหมาช่วงเย็นๆ
ค่ะ
หมามันดูกระวนกระวายครับเจ้าของไม่มาให้อาหารสักทีอ่ะ
อ๋อ มันหิวสิ
เออมันหิวไงเฮ้ยทำไมหมามีอาการแปลกๆเอ้ยเอ้าแสดงว่าพ่อยังไม่กลับเหรอเนี่ยเอาแล้วพ่อไปไหนอ่ะทำไมไปนานแล้วเนี่ยลองโทรหาลูกน้องพ่อ
อืม
โทรติดแต่ไม่มีคนรับโทรอีกครั้งถูกปิดโทรศัพท์ไปแล้วอ้าวแปลกๆแล้วแบบนี้แปลกๆแล้ว เลยมาจากกระบี่ครับมาที่ตรังมาดูซิว่าสวนที่พ่อเขาต้องมาดูแลความเรียบร้อยเนี่ยเอ๊ะมีมีหัวขโมยจริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่เจอพ่อแต่เจอไฟกำลังลุกไหม้อยู่ในร่องสวน โอ้โหใจแป้วเลยอะ
อืม
หลังจากนั้นก็ไปดูใกล้ๆคิดว่าน่าจะเป็นร่างของพ่อแล้วก็ลูกน้องพ่ออีกสองคนเพราะว่าลูกน้องพ่อสองคนหนึ่งในสองเนี้ยมีคนหนึ่งที่ขาดามเหล็กและเจอสภาพคล้ายๆเหมือนมีขาดามเหล็กอยู่
ค่ะ อ๋อ เหล็กในขาอืม
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมครับ ล่าสุดนะฮะอย่างที่บอก เมื่อเช้านี้ชุดสืบ ตำรวจภูธรภาคเก้าลงพื้นที่เจอหลุมปริศนาเพิ่มนะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะว่าจะเกี่ยวข้องกันไหมในหลุมนั้นจะมีร่างคนที่ถูกฆ่าหรือไม่อย่างไร นอกจากนี้ครับระหว่างตรวจสอบในพื้นที่ ตำรวจสภ.สีเกาที่ได้รับการประสานเพื่อให้มาพิสูจน์ทราบว่าจะเชื่อมโยงกันไหมกับสามศพที่ถูกเผานั่งยางและอีกหนึ่งศพที่ฝังในหลุมเมื่อวานนี้ บริเวณริมถนนมีลูกปาล์มน้ำมันสุกตกร่วงอยู่และปาล์มน้ำมันหนึ่งทลายครับบริเวณโคนต้นปาล์มพบทางปาล์มอยู่ในสภาพเพิ่งตัดใหม่ๆจุดนี้ห่างจากหลุมที่ขุดพบศพเมื่อวานนี้ประมาณร้อยเมตรและห่างจากขนำร้างขนำร้างก็คือพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับพบว่ามีคนถูกฆ่าเผานั่งยางเพราะขนำร้างนั้นมันมีอะไรแปลกๆเช่น
ค่ะ
ปลอกกระสุน มีเหมือนกับแกลลอนที่ถูกตัดแต่งเอาไว้สำหรับรดน้ำแล้วก็มีเหมือนร่องรอยคราบเลือดที่ถูกล้างออกไปอาจจะมีการยิงก่อนแล้วค่อยฆ่าเผานั่งยางหรือไม่อย่างไรห่างจากตรงจุดแถวนั้นนะฮะประมาณสามร้อยเมตรลูกชายโกเชตนะครับ ทำเขาบอกว่าพ่อเนี่ยมีหน้าที่ดูแลสวนปาล์มให้กับโกขุน หลังจากที่พ่อหายตัวไปแล้วติดต่อไม่ได้เริ่มใจคอไม่ดีครับ ทีนี้ฮะพอแจ้งเรื่องประสานกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็จะพบนะครับว่าพยานหลักฐานที่ตำรวจตรวจสอบพบเนี่ยอย่างเช่น ปลอกกระสุนจุดสองสองหนึ่งปลอก ปลอกกระสุนสิบเอ็ดมมหนึ่งปลอกตำรวจเลยคาดว่าไอ้บริเวณจุดที่พบเผานั่งยางสามศพและใกล้ๆกันตรงนั้นมีขนำร้างมีปลอกกระสุนแล้วก็มีคล้ายๆเหมือนกับว่า ขวดน้ำที่น่าจะใส่น้ำมันมาเนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรยิงเสร็จและย้ายศพไปเผานั่งยางหรือเปล่า นายเรืองศักดิ์คือลูกชายโกเชตครับ บอกว่า คือผมตามหาพ่อเพราะติดต่อพ่อไม่ได้ จนกระทั่งมาหาที่สวนปาล์มแล้วเห็นแสงไฟดูใกล้ๆเลยรู้ว่านั่นเป็นคนถูกเผา
โอ้โฮ
ผมกลัวมากว่านั่นคือพ่อและลูกน้อง
อืม
ก็ยังหวังลึกๆนะว่าไม่อยากให้ใช่เลยแต่ว่าหลายๆอย่างอ่ะมันมุ่งไปทางนั้นแล้วอะฮะ
ค่ะ
เปิดใจเล่ากับพี่กั้งพัชรวรินทร์แบบนี้ครับ
ผมก็เดินหากับ ลูกน้องพ่อ
อืม
ก็เห็น นะมี ไฟส้มๆแล้วมีกลิ่นไหม้หน่อยๆพอเห็นปุ๊บก็บอกเขาเลยวิ่งก่อน เพราะว่าศพคนแน่เพราะผมเห็นกะโหลกแน่นอนเลย
อืม
ตอนนั้นไม่คิดอะไรเพราะว่าแม่นั่งอยู่บนรถคนเดียวด้วย
ค่ะ
ผมก็ต้องรีบวิ่งหาแม่ก่อน
อืม
ไหม้ไปเยอะแล้ว
อืม
ก็ผมสันนิษฐานเอง ก็น่าจะเผาตั้งแต่ช่วงบ่ายเลย ก็ภาวนาในใจว่าไม่ใช่ครับ
อืม
เพราะว่ามัน คาดไม่ถึงอะ
ผู้เสียชีวิตทั้งสามรายตอนนี้คาดว่าน่าจะเป็นโกเชตหรือว่านายสุรเชษฐ์อายุหกสิบเก้าปีครับ มีหน้าที่รับดูแลสวนปาล์มให้กับโกขุนนะ ในขณะที่อีกสองคนคือลูกน้องโกเชตคาดว่าจะเป็นนายอนันต์หรือว่านายเปียกอายุสี่สิบเก้าแล้วก็นายวีรยุทธ์หรือว่านายบิ๊กอายุสี่สิบเอ็ด หลังเกิดเหตุสามคนนี้หายตัวไป ก็คาดว่าอาจจะเสียชีวิตจากการถูกฆ่าเผานั่งยางแล้วก็รถกระบะของโกเชตก็หายไปกระบะสีบรอนเงินบวกกับมือถือของทั้งสามคนสามเครื่องก็หายไปเราได้วงจรปิดห้าสิบพฤษภาคมบ่ายสามโมงยี่สิบสี่นาทีคาดว่าน่าจะเป็นภาพสุดท้ายของโกเชตขับกระบะสีบอลไปรับลูกน้องก็คือนายเปียกกับนายบิ๊ก เนี่ยฮะก็นัดหมายกันเอาไว้นี่ขับไปหลังจากนั้นลูกน้องสองคนขึ้นนั่งท้ายกระบะและมุ่งหน้าไปยังสวนปาล์มจุดเกิดเหตุ และเราได้ข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ครับผู้ใหญ่บ้านชื่อจำลองให้ข้อมูลน่าสนใจมากเลย
อืม
บอกว่าเมื่อปลายเดือนเมษาโกเชตโทรมาปรึกษาบอกมีโจรขโมยปาล์ม
ค่ะ
เลยบอกว่าเอ้ยถ้างั้นลองไปคุยกับคนที่เขาดูแลสวนปาล์มติดกันดิที่ชื่อบินน่ะ
อา ๆ ๆ
ตรงนั้นมันจะมีสวนปาล์มอีกประมาณสามสิบหกไร่
ค่ะ
สวนปาล์มที่โกเชตดูแลเนี่ยมีพื้นที่ประมาณรวมๆนะกลมๆประมาณร้อยไร่ไปคุยกับนายบินดูหน่อยเผื่อจะได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลสวนปาล์มไงมันหลายตาหลายแรงก็ดีกว่าหัวเดียวกระเทียมลีบใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ค่ะ
ต้นเดือนพฤษภาคมโกเช่โทรมาหาผู้ใหญ่อีกรอบแต่ไม่ทันได้รับสาย และสุดท้ายก็มาเกิดเหตุสลดขึ้นก็คาดว่าโกเชตอาจจะถูกฆ่าเผานั่งยาง ส่วนปมเหตุนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับส่วนตัวนายบินที่ผู้ใหญ่เขาพูดถึงว่าเอ้ยน่าจะไปลองคุยกับนายบินคนดูแลสวนปาล์มข้างๆเนี่ยไม่รู้ตอนนี้หายไปไหนฮะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมตำรวจอยู่ระหว่างการเชิญตัวมาเพื่อจะขอสอบถามข้อมูลหน่อยยังไม่รู้เลยว่านายบินไปอยู่ไหนยังไงความคืบหน้าการคลี่คลายคดีเช้าวันนี้ชุดสืบฮะเชิญพยานมาสอบปากคำอีกครั้งที่โรงพักสิเกาผู้การจังหวัดตรังบอกว่าในแนวทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ยคดีคืบหน้าไปมากแล้วสอบพยานไปแล้วหลายปากส่วนที่นายบินหายตัวไป ฟังตรงนี้ดีๆครับตรวจสอบประวัติเบื้องต้นนะ
อืม
เคยเป็นมือปืนรับจ้างแต่แต่เพื่อความเป็นธรรมฮะ เขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ก็ต้องรอฟังเขาก่อนนะ
ค่ะ
เพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่ายนะฮะจะมีส่วนเกี่ยวข้องคดีนี้ไหมตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถลงลึกรายละเอียดได้เดี๋ยวจะกระทบรูปคดีขอเวลาตำรวจทำงานก่อนคาดว่าภายในวันสองวันนี้เดี๋ยวหมายจับจะออกแล้วทันทีที่มีความคืบหน้าเมื่อวานนี้ทั้งน้องจ๋าแจ่มสีทั้งพี่กั้งพัชรวรินทร์ไปตามความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานให้ทราบทันทีครับ
ค่ะ